ยัง
ยัง อันนี้เหมือนคู่นี้นู่นเนี่ยว่าเนี่ยเหมือนจะใช่นะ น่าจะใช่นะครับ
ใช่เปล่า
น่าจะเป็นพวก หรือ ไม่มั่นใจ
รุ่นอะไรวะเนี่ย
Aerox เขียนว่า Aerox Aerox แม่งดุมอะไรวะดุมหลัง Aerox ไง ดุมหลัง Aerox อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวอันนี้ขอข้ามแล้วกันนะครับ ไม่มั่นใจ
<laughs> อ่ะมีอันไหนเปิดไหม
อันนี้มีหลังคลิก เอ้า 125 125นี้ชุดหนึ่ง
ไปได้เลยหนู ไม่เห็นหรอก
ไปเลยไปเลย ไม่เห็นแล้ว ดุมหน้าโซนิก โนวาโซนิก ดุมหน้าโซนิก นะแป๊บหนึ่ง นี่125มา
เอาไงดี
อ่ะอันเนี้ย จะขายลูกเท่าไหร่ดีวะผมขอลูกละ200ส่งฟรีเลือกเอา
หมดนี่เลยนะ
ฮะลูกละ200ส่งฟรีเลือกเอา
อ่ะแคปแล้ววงนะคะ ทุกคนนะ มีรุ่นอะไรบ้างไม่รู้อะนะคะ
ไม่รู้ดูเอง
ดูเอาเองนะคะ ลูกละ200 บาทจะส่งให้ฟรีค่ะนะคะใครเอาตัวไหนก็คือแคปแล้ววงได้เลยจ้า
ใช่ครับ ใช่ครับใครจะไปใช้อะไรก็จัดไปเลย